สวัสดีครับ อยู่กับช่อง pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ อันนี้ก็โดนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อคาแต่ยากครับ คลิปนี้ก็มาปลูกบักแตงครับ ทดลองปลูกบักแตง แบบไอ้ระบบสายน้ำหยดครับ ว่าสิได้ผลดีบ่ก็มีหนองน้ำอยู่ครับก็เลยลองปลูกเบิ่งว่าสิได้ผลดีครับ แถวบ้านนี่ก็บ่มีคนปลูกครับ เขามีแต่ปลูกผักแนวอื่นครับ บักแตงยังบ่เห็นมีอั่นผู้ใดปลูกก็เลยลองปลูกเบิ่งครับ หนองน้ำแบบนี้แหละครับหนองหนึ่งแล้วก็มีอีกข้างๆนี่มีอีกหนองนึงครับ มีสองหนอง ถ้าหนองนี่แห้งก็ว่าสิไอ้เจาะน้ำบาดาลครับ เจาะน้ำบาดาลเพิ่มใส่หนองเอาเพราะมันหนองใหญ่อยู่ครับดินแปลงนี้ก็แต่กี้ผู้เฒ่าอยู่ผู้เฒ่าก็ปลูกผักนะครับ เป็นดินดีอยู่ครับล็อกนะไว้ปลูกผักกินครับ อันร่องแปลงน้อยๆนี่ก็ไว้หว่านผักครับ หว่านผักเบิดลองเบิ่งตอนนี้อากาศก็หนาวอยู่ครับ ยังบ่เซาหนาวอยู่ ยังเป็นหมอกอยู่ครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ ยังหนาวอยู่ อันนี้ลักอยู่นี่ก็ล้อมลวดครับ ล้อมลวดไอ้ล้อมลวดไฟฟ้ากันงัวครับ งัวสิมาลุยแปลงผัก หน้าตรงนี้ตอนนี้ก็บ่แห้งนะครับ ดินมีหญ้าอยู่ครับ ดินยังเปียกครับ ก็สิปลูกอิหยังก็ปลูกได้ครับ บักแตงโมอิหยังนี่ แต่ว่าก็ลองปลูกบักแตงกวาก่อนครับ คันปลูกไอ้บักแตงนี่แล้วๆก็สิปลูกเพิ่มเรื่อยๆครับ ว่าสิปลูกไอ้บักอึกับไอ้ข้าวโพด แล้วก็บักแฟงครับ บักน้ำเต้า ปลูกพอได้กินครับ ลองเบิ่งมันสิได้ผลส่ำใด
ไปไปออกไป
ถ้าได้ผลเรื่อยๆได้ผลดีก็สิเฮ็ดเรื่อยๆครับ ปลูกบักพริก อนาคตก็สิปลูกบักพริกนำอีกล็อกข้างบนครับ ครับตอนนี้ก็ปลูกแตงเรียบร้อยแล้วครับ พอจะไปซื้อบักแตงนะครับ บ่พอครับไปซื้อมาอีก ตอนนี้ก็ต่อไฟครับ มาต่อไฟจากนี้ไปครับ จากเถียงนานี่ครับ พ่วงมานี่ครับ อันนี้พ่วงไปขอกงัวครับขอกงัวอยู่ไกลๆ อันนี้ก็ลัดก็ ลัดคล้องครับ สิความเอาสายไฟความคล้องไปฝุ่นไปผูกกับต้นในกระเดาครับ ต่อเอามองนี่เลยครับ ครับเดี๋ยวไปเอ ต่อสายไฟกันครับ เงินนี่น่าจะแล้วอยู่ครับต่อสายไฟแล้วก็ไอ้ล้อมลวด ล้อมลวดช็อตงัวครับเพราะว่ามันสิมันลุยบักแตงงัวหน่อยครับ หาลัดบ่ทันมันสิแล่น มาหาปลาบักแตง ที่ได้ปลูกหลายอย่างครับบักแตงแล้วๆก็สิปลูกบักอื้อแล้วก็ข้าวโพดครับ ไถงานหน้าปลูกข้างๆกัน ล้อมลวด ไอ้เดินไฟครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ไปไอ้ เอาไอ้เชือกมาดึง เสาหม่องนี้ครับ เดี๋ยวมันสิเอ็นครับดึง ดึงมาใส่อัน ขอกเฟียงครับ ครับตอนนี้ก็ไปเอาสายไฟโยนขวมมาแล้วครับ เฮ็ดผู้เดียวครับ ย่างอ้อมไปอ้อมมาพุ่นบักไกลๆพุ่น ครับเดี๋ยวไป เอาดึงเชือกลากสายไฟมากัน ได้แล้วครับเชือกดึงสายไฟ จ้องไว้บ่ให้มันเอ็นครับ ดึงใส่กับไอ้ขอกเฟียง เฟียงนี่ก็สองร้อยกว่าก้อน สองร้อยสี่สิบเอ็ดก้อน อันกองอยู่พุ่นเหลือๆเกือบเบิดละ อันนั้นเฟียงอัน เขาเกี่ยวครับ อันนี้เขา เขารถเกี่ยวอันนั้นเกี่ยวมือ เปลืองกับงัว เก้าโตนี่เปลืองอยู่ งัวใหญ่ งัวใหญ่ห้าโตงัวน้อยสี่ ปีกายนี่ม่มพอดีครับ ม่มฮอดเกี่ยวเขาพอดี ครับเดี๋ยวไปดึงอันสายไฟก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ ท่อประปามา ต่อท่อแล้วครับบัดนี้ก็สิได้เจาะ เอาดอกโซฮอเจาะแล้วก็เสียบไป วาล์วเทป น้ำหยดครับ อันนี้ซื้อมาเมื่อเช้านะอุปกรณ์บ่ครบไปตลาดมาเช้านี่ อันนี้ก็ วาล์วไอ้สายน้ำหยดครับกับลูกยาง ดอกหัวซอพอจะซื้อมาเช้าครับดอกละร้อยยี่สิบครับ สิบหกมิล อันนี้ก็บ่ายบ่ายสองนะครับ นะครับเดี๋ยวจะได้ไปเจาะ เอเสียบลองเบิ่งครับ ครับตอนนี้ก็ เดินท่อเรียบร้อยครับ ปั๊มก็ใช้งานดีครับ ปั๊มก็แปดร้อยวัตต์ครับ ครับรุ่น แปดร้อยวัตต์ แปดสิบลิตรต่อนาที ไกลสุดอ่า สิบเมตร ดูดลึกกับประมาณสิบเมตรครับ ส่งไกลประมาณห้าสิบเมตร ต่อเรียบร้อยครับสายน้ำหยดตอนนี้ปล่อยน้ำนะครับ สิบสองร่องครับ แต่งข้างครับ อันนี้เดี๋ยวก็สิว่านนั่นผัก ซื้อผักไอ้คะน้า แล้วก็ผักชี แล้วก็ไอ้ผักกวางตุ้งครับ เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้เรียบร้อยก็สิต่อท่อหว่านผักเลยครับเป็น น้ำก็ไหลดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทดลองปลูกบักแตงครับ เคยปลูกแต่โดนครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่มา มาเฮ็ดนาใหม่ครับ มาเริ่มมาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็เลยลองปลูกบักแตงเบิ่งก็ได้ผลดีครับอันนี้ก็เลย เกษียณจากงาน เฮ็ดประจำอยู่ก็เลยมาลองปลูกอีกจักเทื่อครับ ระบบสายน้ำหยดครับตะกี้บ่ได้รดน้ำครับปล่อยตามยถากรรม อันนี้เฮ็ดน้ำหยดครับ ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวล็อกนี้ก็สิปลูก ข้าวโพดก็ไอ้ ฝักฝักทองครับ ฟักทองแล้วก็ ปลูกบักแฟงครับล็อกนี่ที่ปลูกอีก เดี๋ยวจะได้จุดเฟี้ยงมันไถทิ่มไว้ครับ เฟี้ยงมันหนาครับ ครับ คลิปนี้ก็สำเร็จไปได้ดีครับการปลูกบักแตงเดินท่อสายน้ำหยด สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไปก่อนครับ เฮ็ดสำเร็จเรียบร้อยครับใช้เวลาอยู่สองสามมื้อครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชม ให้กำลังใจจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ